ขออนุญาตนะครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
<laughs> ไม่ได้เตรียมกันเลย สวัสดีนะครับก็วันนี้
<laughs> ก็สดๆเลย ครับ
มาจัดเซตไลฟ์เนาะที่บ้านคุณกล้านะครับ
ครับใช่
ก็เดี๋ยวเราจะมาห้องนี้นะครับ
ครับ
มาห้องนี้
จะเป็นห้องที่ใช้
ใช่ครับห้อง
ทำไลฟ์ทำพอดแคสต์
ทำอะไร อ๋อ
เอ่อเห็นเห็นทางคุณบอยไปจัดให้กับหลายๆคนก็สนใจ
นะฮะ อ่าฮะ อ่าใช่ครับ
เพราะว่า
อ๋อ
อธิบายเป็นขั้นตอนเข้าใจง่ายครับ
อ๋อ ขอบคุณมากครับ <laughs> วันนี้ก็ได้มีโอกาสด้วย เพราะว่า
ครับ
ปกติผมจะไปจัดไลฟ์แบบขายเสื้อผ้า ขายของ ขายอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ซึ่ง ซึ่งแนวเนี้ยก็เป็นอีกแนวหนึ่งที่จริง จริงๆผมชอบนะ เพราะว่ามันมี
ครับ
มีแสง มีเงา มีเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
มันจะแบบทำให้ไลฟ์ออกมาอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ
ครับผม
ครับ เดี๋ยวอย่างนั้นเดี๋ยวผมจะจัดของแล้วก็ตั้งชุดไฟ
เชิญเลยครับ ได้ครับ
แล้วก็เดี๋ยวผมจะสอนตั้งกล้อง
ครับ
สอนการจัดแสง แต่ก็ไม่ต้องห่วงนะ อันนี้เดี๋ยวเราจะจัดให้ทั้งหมดเลย
โอเคครับ
จัดก็คือมีหน้าที่เปิดเครื่องอย่างเดียวครับ เปิดเครื่องและปิดเครื่องอย่างเดียวครับนอกนั้นเดี๋ยวเราจัดให้หมดนะครับครับผมสำหรับใครนะครับที่เข้ามาดูเป็นครั้งแรกนะครับ
ได้ครับ โอเคครับ ได้ครับ ขอบคุณครับ
ต้องบอกว่าทางเพจหรือว่า YouTube ช่อง Boy Photo Trick นะครับ มีบริการเซตไลฟ์นอกสถานที่ทั่วประเทศนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่มีอุปกรณ์หรือมีอุปกรณ์อยู่แล้วนะฮะ ทางผมเองและก็ทีมงานนะครับ จะไปบริการติดตั้งอุปกรณ์เซตไลฟ์ถึงบ้านลูกค้า รวมถึงสอนในเรื่องของการถ่ายรูปนะฮะ และก็การถ่ายงานวิดีโอด้วยนะครับ สำหรับใครที่สนใจบริการเซตไลฟ์นะฮะ แบบนี้หรือบริการต่างๆนะครับ สามารถสอบถามเข้ามาในช่องของ Boy Photo Trick ได้นะครับ และตอนนี้นะฮะต้องบอกว่าก่อนที่เราจะเริ่มตั้งกล้องครับ เราจะจัดชุดไฟก่อนนะครับ ต้องบอกว่าไฟในการเซตครั้งนี้นะจะไม่เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าปกติแล้วเวลาที่เราใช้ชุดไฟเนี่ยเราจะใช้เป็นบอลลูนหรือว่าเป็นโดมนะฮะ แต่ว่าอันนี้เราจะใช้เป็นเป็นแบบนี้นะฮะ เป็น lantern แบบนี้นะฮะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าจะมีผ้ารองสีขาวแบบนี้สองชั้นนะครับ และอีกอันหนึ่งก็จะเป็นกริดนะฮะ กริดตรงนี้เนี่ยก็จะเอาไว้ลดทอนแสงเพื่อให้แสงมันนุ่มมากยิ่งขึ้น เพื่อที่จะสโคปแสงเฉพาะจุดได้นะฮะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าถ้าใครที่ไลฟ์อยากให้ภาพสว่างหน้าครึ่งนึงนะฮะ และอีกด้านหนึ่งมืดเนี่ยก็จะใช้แบบนี้ได้นะครับ เพราะว่าเราออกแบบแล้วก็ดีไซน์เพื่อให้งานไลฟ์ที่แตกต่างเล่นแสงและเงาออกมาแบบนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ไฟแบบนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะประกอบกันนะครับ นี่ฮะ มันจะเป็นล็อก ซึ่งอันเนี้ยต้องบอกว่าค่อนข้างแข็งแรง ผมก็ใช้อย่างนี้อยู่
อืม
เพราะว่ามันจะได้กระจายแสงได้ดีกว่า แต่ต้องออกแรงนิดนึงนะ
ครับ
ประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้
ใช่ เวลาเวลาเก็บก็แค่ดันตรงนี้ลง
อ๋อ
ดันตรงนี้ลงแป๊ก
ก็แป๊ก
นะครับ มันก็จะปุ๊บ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 เก็บนะครับ
อืม ครับ
อ่ะ อย่างนี้เรียบร้อยแล้วก็ขั้นตอนต่อมา
ใช่ อืม
<laughs> นี่ครับ มันจะมีตรงนี้เป็นผ้าขาว จะกรองไว้สองชั้นนะครับ
อืม
คืออันนั้นจะเป็นหลอดไฟอย่างนี้ใช่ไหมครับ เป็น แอล อี ดี
อืม
ซึ่งเวลายิงตรงมันจะแรงพอสมควรเพราะนั้นเราก็ต้องมีผ้าขาวแบบนี้นะครับ
ครับ อืม
ซึ่งเอามาลอง เพื่อให้ไม่ได้แบบแสบตาจนเกินไปครับ วิธีก็ไม่ยากครับ แป๊กติดไว้ก็อีกชั้นหนึ่ง อันนี้กรองไว้นะครับ แล้วก็อันนี้ โอเคครับ ติดได้เลยครับอ่า นะครับ พอเราติดอย่างนี้แล้วก็ ประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะคว่ำอันนี้ไว้ครับ แล้วก็ติดตรงนี้ให้เรียบร้อย
สองชั้น
ใช่ครับ ติดตุ๊กแกล็อกไว้ ตัวนี้มันล็อกได้ครับ
ครับ
ล็อกตัวนี้ แล้วก็อันนี้มันจะมีเนี่ยฮะ ล็อกตรงนี้ครับ
อืม
สามอัน ก็คือแบบง่ายๆเลยไม่มีอะไรมากครับ ใส่ให้ตรงก่อน แล้วก็แค่นี้เองนะครับ เอาออกก็คือดัน แล้วก็บิดย้อน
ครับ
ใส่คือไม่ต้องกดอะไรนะครับ แค่นี้นะครับ แล้วก็ติดตั้งได้เลยครับอันนี้ ตัวไฟนะครับ แนะนำว่าเวลาเราตั้งนะครับ ให้
ครับ
ให้ ทิศที่หันนะครับ ให้ตรงกับขาด้านใดด้านหนึ่ง
อืม
อย่างเช่นเราหันมาทิศนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
ให้ ขาด้านเนี้ย
ครับ
เป็นระนาบเดียวกัน หรือว่าเป็นแนวเดียวกัน เพราะไม่ให้มันล้มเนาะ นี่ครับปึ๊บ แล้วก็ล็อก แล้วก็ล็อกตัวนี้ อันนี้ตัวนี้ล็อก ทิศทาง ประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวติดตั้งเสร็จหนึ่งตัวแล้ว ก็เดี๋ยวเราจะวางไว้ สองทิศทางก็คือมุมซ้ายกับขวา
ครับ
นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราก็มาดูแสงที่กล้องอีกทีหนึ่งนะครับ อีกทีหนึ่ง อันนี้เป็นกล้องนะครับ
ครับ
ตัวกล้อง มันจะมาเป็น body แล้วก็แยกกันนะครับ กล้องตรงนี้มันจะมีแท่นมี แบตเตอรี่อะไรพวกนี้เหมือนกล้องถ่ายรูปเลยครับ
ครับ
ก็สามารถที่จะเอาไป ถ่ายรูปเที่ยวได้นะครับ ตัวนี้ นี่สายของคอนะอยู่ในนี้นะครับ ก็ อันนี้พอจะรู้จักกล้องคร่าวๆไหมครับ อันนี้เขาเรียกว่า
ไม่รู้จักเลยครับ
mirrorless
ครับ
mirrorless ก็คือ mirror กระจก
กระจก
less คือไม่มีกระจก
อืม
คือกล้องไม่มีกระจกนั่นเองครับ
ครับ
เพราะกล้องสมัยก่อนตัวมันจะใหญ่เขาจะมีกระจกข้างใน
ครับ อืม
ทีเนี้ยเทคโนโลยีใหม่เขาเอากระจกออก
ครับ
เพื่อที่จะให้กล้องมันเล็กลง
อืม
แล้วก็ใช้ตัวเซ็นเซอร์ทำงานได้เลย ซึ่ง เนี่ยครับเขาเรียกว่า full frame
อืม
นั้นตัวนี้ก็คือจะอยู่ใน line up คืออยู่ในช่องของกล้องโปร
ครับ
นะครับ ส่วนตัวเลนส์นะฮะ เราใส่เลนส์ที่เป็น อาร์ เอฟ อาร์ เอฟ mount นะฮะ ก็เอามาใส่กับกล้องเราได้เลยครับโดยที่ไม่ต้องแปลงอะแดปเตอร์อะไรนะครับ
ครับ
วิธีใส่เลนส์ ก็แค่เอาแดงกับแดงตรงกันครับ แค่นี้
ครับ
เวลาเอาออกก็คือกดตัวนี้ เวลาเปลี่ยนครับ
ครับ
กดปุ๊บแล้วก็บิดกลับ เวลาใส่ก็คือแดงตรงแดงแล้วก็บิด ให้ดังแกรกแค่นี้เองนะครับ
ครับ
ใช้ได้ละ นะสำหรับมือใหม่ใช้ตัวนี้
ครับ
ไอ A บวก A บวกคือออโต้เลยไม่ต้องคิดอะไรมาก
อืม
<laughs> เหมือนเราใช้มือถือละ
ครับ
เปิดเครื่องมาคือใช้ได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าไลฟ์สดก็คือจะใช้เป็นโหมดนี้
ครับ วิดีโอ
นะครับ เป็นวิดีโอ แล้วก็ เดี๋ยวผมตั้งไว้ที่ ตัว M นะครับ
ครับ
ตัว M แล้วก็โอเค
โอเค
แต่อันนี้อาจจะไม่ต้องจำก็ได้นะครับเพราะว่า
ครับ
ตั้งครั้งเดียว นะครับ อันนี้เราจะใช้ ห้าสิบ เฟรมนะครับ
ครับ
เห็นอยู่เนาะ ห้าสิบ เฟรม แล้วก็ Full เอช ดี แต่ว่าจริงๆกล้องมัน โฟร์ เค นะ
ครับ
โฟร์ เค สูงสุดที่ สามสิบ เฟรมนะครับ แต่ผมจะตั้งไว้ที่ Full เอช ดี ก็พอ เพราะว่าปัจจุบัน YouTube ที่เราดูเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น Full เอช ดี
อืม
นะครับ ยังอีกประมาณ สาม ปี น่าจะขึ้นเป็น
ครับ
โฟร์ เค
อืม
ทั้งหมดละ ซึ่งกล้องเราก็รองรับ
ครับ
เป็น โฟร์ เค นะครับ วิธีการตั้งค่าของตัวกล้องนะครับ ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าเราต้องใช้เป็นโหมดวิดีโอนะครับ ซึ่งโหมดจะอยู่ตรงนี้นะครับ หมุนมาที่วิดีโอ และหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องเลือกโหมดวิดีโอตรงนี้นะครับ ให้เป็นตัว M แบบนี้นะฮะ พอเลือก M แบบนี้ได้ปุ๊บ ให้เข้ามาที่ตัว Q นะฮะ Q นะตัว Q นะฮะ หลักๆเลยนะที่ผมจะต้องตั้งก็คือเรื่องของโหมดสีนะครับ ก็มาที่ตัวนี้ครับ นี่ ก็สามารถเลือกมาที่ตัว Portrait ได้ แต่ว่าถ้าเราอยากตั้งแบบ Advanced มากยิ่งขึ้นให้กดไปที่ Info ครับ ตัวนี้ เนี่ยเราสามารถปรับสีตรงนี้ได้อีก ถ้าใครไม่อยากให้ภาพเหลือง ให้ตั้งค่าตัวนี้ White Balance นะครับ ตอนนี้ที่ผมตั้งเนี่ยตั้งไว้ที่ สี่พันหกร้อย เพราะว่าไม่อยากให้เหลืองเกินไปนะครับ ตั้ง White Balance แบบนี้แล้วก็ชิปสีเข้าไปอีกทีหนึ่งได้นะครับ ก็อันนี้เป็นเคล็ดลับนะฮะ ต้องบอกว่าอันนี้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะฮะ ที่เหลือเนี่ยต้องบอกว่าไปหน้างานเท่านั้นเราจะปรับให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วก็เทสอุปกรณ์ทุกชิ้นเลยนะครับผมโอเคครับ แล้วก็ตอนนี้เราได้จัดแสงเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะใช้ Home Studio สอง ชุดนะฮะ แล้วก็จัดแสงแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะให้ฉากหน้าแล้วก็ฉากหลังเด่นขึ้นมานะครับ สิ่งที่ได้แบบนี้นะฮะ ก็คือต้องบอกว่าเป็นที่เลนส์แล้วก็ตัวกล้องนะฮะ เพื่อที่จะให้หน้าชัดหลังเบลอแบบนี้นะฮะ ก็ต้องบอกว่ากล้องที่ให้สีสันรายละเอียดแบบนี้เนี่ยมีค่อนข้างน้อยนะครับ เพราะว่าสีแบรนด์ Canon เนี่ยให้สีที่ค่อนข้างตรง แล้วก็เป็นสีที่ธรรมชาติสุดนะครับ แล้วก็ให้ความคมชัดสูงในราคาที่จับต้องได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่อยากได้โทนสีแบบนี้เนี่ยแนะนำว่า Canon RP นะ แล้วก็ ห้าสิบ มิล อันนี้คือเลนส์นะครับ สามารถใช้งานแบบนี้ได้เลย แล้วก็ไฟสตูดิโอแบบนี้นะฮะ บอกเลยว่าจัดแสงสวยเลยนะครับ ก็ต้องบอกว่าตอนนี้นะฮะจัดเซตเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ต้องบอกว่าสรุปให้ละกันนะฮะวันนี้เราใช้กล้อง Canon EOS RP นะครับพร้อมเลนส์ ห้าสิบ มิล เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับแล้วก็ชุดไฟที่เป็น Home Studio นะฮะแล้วก็จัดแสงเนี่ยเพื่อให้เล่นกับสีได้นะครับเพราะว่าเราต้องการไลฟ์เบื่อเพื่อให้ที่แสงเนี่ยออกมานิดนึงแล้วก็เพื่อจะจัดแสงให้มันดูสวยงามแล้วก็มีจุดเด่นมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เอกลักษณ์ของเลนส์ ห้าสิบ มิลของ Canon นะฮะเพื่อที่จะให้ได้ภาพหน้าชัดหลังละลายด้วยนะครับก็ต้องบอกว่าเซตนี้ภาพออกมาสวยมากๆนะครับแล้วลูกค้าเนี่ยก็ happy มากๆนะครับก็ต้องบอกว่าถ้าใครนะครับที่สนใจบริการเซตไลฟ์นอกสถานที่แบบนี้นะฮะผมนะฮะและก็ทีมงานนะครับยกอุปกรณ์ทั้งหมดนี่แหละไปจัดเซตให้ถึงบ้านนะครับส่วนถ้าใครที่สนใจทักมาที่เพจ Boy Photo Trick ได้นะครับหรือถ้าด่วนนะฮะให้โทรมาหาผมได้เลยนะฮะยินดีรับทุกสายนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง Boy Photo Trick ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ